เสด็จกรีธาทัพหลวงมาโดยไพร่พลสามสิบหมื่น สมเด็จพระนเรศวร และสมเด็จพระอนุชาธิราชเอกาทศรสนำกำลังเพียงสิบหมื่นรับศึกณหนองสาหร่าย พร้อมทั้งนายทัพนายกองทั้งปวง ได้เริ่มในการศึกต่างถอนธงสัญญาที่ปักไว้ สองทัพประจันกันแบบตะลุมบอน สมเด็จพระนเรศวรเจ้าเสด็จทรงเจ้าพระยาชัยยานุภาพเป็นพระคชาธาร สมเด็จเอกาทศรสบรมนาถราชอนุชาเสด็จทรงเจ้าพระยาปราบไตรจักรเป็นพระคชาธาร พลทหารโฮสนั่นบรรลือศักดิ์แตรสัง เสียงประโคมของกลองชนะศึกสถานสะเทือนประหนึ่งแผ่นดินจะไหว